สวัสดีครับ Saranrom Coin Fc รับซื้อเหรียญนะครับ คลิปนี้มารีวิวแกะกล่องเหรียญให้ดูนะครับ คลิปนี้ผมบันทึกคลิปวันที่สามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ก็อ้างอิงราคารับซื้อ ประจำวันที่สองแล้วกันนะครับสองกุมภาพันธ์ประมาณช่วงกุมภาพันธ์หกแปดนะครับ มาแกะกันเลยนะครับ เป็นเหรียญที่ได้มาจากน้องๆทีมงานนะครับส่งส่งเหรียญมาให้นะครับ น้ำหนัก เกือบหนึ่งกิโลนะครับ ศูนย์จุดเก้า นะครับ อันนี้ก็ยอดเงินประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มาดูว่าเราคุ้นเคยเรามีโอกาสที่จะเจอเหรียญพวกนี้หรือเปล่านะครับ บางคนถามว่าจะไปหาจากไหน ไปหาเหรียญจากไหนกันนะครับ ก็เหรียญที่ได้มานะครับ ก็เป็นเหรียญที่ <coughs> ใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันนะครับ อาจจะไปเร็วสักหน่อยนะครับ ก็จะได้แบบใช้เวลาให้กระชับนะครับ แล้วก็จะได้ดูคลิปให้จบนะครับ เพราะว่าผมถ้าไม่จำเป็นผมก็ไม่อยากจะทำคลิปยาวๆนะครับ มันมัน <laughs> เพื่อนๆบางคนไม่ชอบดูคลิปยาวๆนะครับ อ่าเดี๋ยวไปไปกันเร็วๆเลยนะครับ <coughs> สองบาทสีเงินนะครับ อ่า สองบาทสีเงิน อ่าอันนี้เป็นปีห้าสิบนะครับ มีผลิตออกมาใช้หมุนเวียนสามปีพศสี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์นะครับ ปีห้าสิบเนี่ยก็ยังพอมีการซื้อขายกันได้ไม่ยากนะครับ ตอนนี้รับซื้ออยู่ไม่เกินสามบาทนะครับ ไม่ไม่ได้เน้นรับซื้อนะครับ อันนี้คือน้องเขาส่งประจำนะครับ ก็ช่วยซื้ออยู่เหรียญละประมาณไม่เกินสามบาทนะครับ ผมขายออกตอนนี้เหรียญละสี่บาทนะครับ อ่าสองบาทสีเงินปีห้าสิบนะครับ <coughs> ไปกันเร็วๆนะครับ เหรียญไม่เยอะนะครับ ผมจะเน้นรับซื้อเหรียญหลักๆมากกว่านะครับ คือน้องเขาจะมีเหรียญสิบบาทปีสี่สาม สี่สี่ด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมผมยังยังไม่ได้รับของน้องเขานะครับ เพราะว่าราคามันไม่ค่อยดีนะครับ เหรียญสิบบาทปีสี่สาม สี่สี่ ผมซื้ออยู่เหรียญละไม่เกินสิบสองบาทนะครับ แต่คือ ไม่ค่อยอยากจะซื้อเท่าไหร่นะครับ อยากให้เก็บมากกว่า เพราะว่า มันถูกเกินไปนะครับประกาศรับซื้อไปก็โดนด่าเปล่าๆนะครับ <laughs> ก็เลยไม่ค่อยได้เน้นนะครับ รับซื้อแบบเน้นๆนะครับ <coughs> อันนี้ปีสี่สามนะครับ ก็ยังยังพอซื้อได้นะครับ คือเหรียญสภาพผ่านการใช้งาน ราคาจะเล่นกันหลักสิบนะครับ ยกตัวอย่างปีสี่สามอ่าขออภัยครับ ปีสามสี่นะครับสิบบาทปีสามสี่อันเนี้ยซื้ออยู่ตอนนี้เหรียญละ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ สภาพผ่านการใช้งาน แต่ถ้าเป็นไม่ผ่านการใช้งาน จะรับซื้อเหรียญละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทนะครับ อ่านี่ปีสามสี่นะครับ คือเหรียญ ช่วงหลังๆจะได้มาไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่าผมจะจะซื้อแบบเน้นๆนะครับ ซื้อมาแล้วขายออกเร็วนะครับ อันนี้ปี สี่สอง นะครับ ก็น่าจะได้มาเกือบเกือบ ยี่สิบ เหรียญนะครับ <coughs> ก็ยังพบเจอกันอยู่นะครับ บางคนถามว่าเหรียญหาจากที่ไหนนะครับ อันนี้ก็คือเหรียญที่ พบเจอในระบบหมุนเวียนนะครับ มีการผลิตออกมาใช้จริงๆนะครับ อันนี้ปี สี่สอง รับซื้อ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทนะครับ อ่า อันนี้ก็ได้มาประมาณเกือบ ยี่สิบ เหรียญนะครับ แล้วก็ <coughs> อีกปีพศหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือจะจะมีราคาขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะครับ ปี สี่หนึ่ง สิบ บาทปี สี่หนึ่ง ผ่านใช้ตอนนี้ซื้ออยู่เหรียญละ ห้าสิบ นะครับ ห้าสิบหกสิบ นะครับ ถ้าเป็นเหรียญบินเหรียญดำเหรียญชำรุดไม่ได้รับนะครับ เพราะว่ารับมาแล้วจะขายออกค่อนข้างยาก ผมขายออกอยู่ตอนเนี้ย ปี สี่หนึ่ง อ่ะ เหรียญละไม่เกิน แปดสิบ บาทนะครับ เหรียญ สิบ บาทจริงๆเลยที่ผมเน้นรับซื้อตอนเนี้ย รับซื้อปี สามหนึ่ง แล้วก็เหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับ เหรียญพระเศียรตรง เหรียญไส้เบี้ยวนะครับ เหรียญที่รับซื้อหลักๆก็คือจะเป็นประมาณนี้นะครับ จะรับซื้อแบบเน้นๆ เหรียญย่อยๆ จะรับซื้อน้อยลงนะครับ จะเน้นรับซื้อเหรียญหลักๆที่นักสะสมต้องการนะครับ สิบ บาทเน้นรับซื้อจริงๆปี สามหนึ่ง แล้วก็เหรียญไส้เบี้ยว เหรียญพระเศียรตรง พระเศียรกลับของปีกาญจนาภิเษกนะครับ อันนี้เป็นเหรียญ <coughs> อันนี้ก็ไม่เยอะนะครับ รอบนี้ไม่เยอะ เหรียญ ห้าบาทนะครับ ห้าบาทปี สามสิบ พบเจอบ่อยนะครับ อันนี้ซื้ออยู่เหรียญละไม่เกิน เจ็ด บาทนะครับ ซื้อ เจ็ด ขาย สิบ นะครับ ปี สามสิบ นะครับ แล้วก็อันนี้จะมีราคาขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เหรียญ <coughs> เหรียญห้าบาทนะครับ อันนี้ปี สามหนึ่ง นะครับ เรือหงส์ เรือหงส์ปี สามหนึ่ง จะซื้อเหรียญละ ยี่สิบ นะครับ ถ้าเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานก็จะซื้อเหรียญละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทนะครับ อันนี้ปี สามหนึ่ง จะหายากกว่าปี สามสิบ นะครับ แล้วก็เหรียญที่มีราคาค่อนข้างจะดีกว่ากว่าเหรียญอื่นๆในคลิปนี้นะครับ ก็คือเหรียญห้าบาท ปี สี่หก วันนี้ได้มาสองเหรียญนะครับ อ่า ก็จะรับซื้ออยู่ที่เหรียญละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทนะครับห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก อันนี้ก็คือยังยังพบเจอกันบ่อยๆนะครับ มีถามกันมานะครับว่า ห้าบาทรับซื้อปีอะไรนะครับ ถ้าเป็นเหรียญห้าบาทดูแค่ปีพศผมรับซื้อปี สี่หก แล้วก็ปี สี่สิบ สองปีพศเท่านั้นนะครับ น่าโอเคนะครับ ประมาณนี้ละกันคลิปนี้รีวิวสั้นๆนะครับ ส่วนรายละเอียดการรับซื้อเหรียญเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดตามรับชมข้อมูลได้ทางหน้าเพจก็ได้หรือว่าทางช่อง YouTube ก็ได้นะครับ ชื่อเดียวกันนะครับ เพจ Saranrom Coin Fc ช่อง YouTube Saranrom Coin Fc นะครับ ติดตามรับชมได้ทั้งสองช่องทางนะครับ ใครที่มีเหรียญต้องการจะขายถ่ายรูปเหรียญชัดๆ ส่งรูปมาทางข้อความเพจ หรือว่าจะส่งรูปมาทางไลน์ก็ได้นะครับ คลิปนี้สั้นๆนะครับ ยอดเงินประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาท เหรียญคุ้นเคยที่เราสามารถพบเจอได้จริงๆในระบบหมุนเวียนนะครับ